สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรัก.ณภัทรสรณ์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตาสองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราซื้อมาในสักประมาณ200 บาทนะคะ นี่น้องน่ารักไหมนี่ ตาน้องจะเป็นลูกแก้วนะนี่ น้องจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักไหม นี่มันสามารถมันเหมือนจะมองเราด้วยนะ ดูสิ นั่งตรงนี้กันนะน้อง นั่งไม่ได้มันนั่งตรงนี้เลย อ๋ออยากออกกล้องด้วย นั่งเลยกัน ไม่เห็นน้องตัวเตี้ยเกินไป นี่น้องเรานะน่ารักตรงนี้นี่ นี่นะคะ อยู่ในคอนเราด้วย นี่อยู่ในคอนเราจะเป็นแบบนี้
ไปไหน
ตัวนี้น่าจะซื้อแม่เราซื้อให้น่าจะสักประมาณ100นะ นี่น่ารักไหม
อืม
Correct
ทำไม
<laughs> หนูนั่งนี่เลย โอ้ยจีบีลูกหลาน
ซีรีส์
หนูจีบี
ไม่น้อง
ถ้าเอาจีบีหนูไปไหน
น้องอยากนอนนะบอก
พ่อเอาจีบีหนูไปไหน
ไม่
หืม
น้องนอน
เอานะ ว้าวจีบีเจอแล้วนะคะ ขวดตรง
จิ๊บจิ๊บไม่จำทำไมล่ะกันได้
นี่นะคะ อันนี้
ไก่นะ
ตัวนี้15 บาทนะคะ ไปซื้อที่ร้านพี่แพรทอง
มาทำไม
ใครที่อยู่แม่เสลียงไป อุดหนุนเขาได้นะคะ น่ารักมากเลยนี่ น้องน่ารักนะ น้องตั้งไม่ได้ น้องชื่อจีวี น้องเป็นตัวเมีย น้องเป็นตัวเมียนะ น่ารักไหม
อืม
น่ารักไหม
นี่ อุ้มนะทำไง
หนูจีบีมาแล้วจ้า หนูจีบี หนูจีบีมาแล้วจ้า จะเล่นแบบนี้เนาะ ตัว ยูนิคอร์นเป็นพี่โตสุดเพราะอยู่มัน แล้ว10 ปี ส่วนแคร์แบร์เป็นพี่กลาง แล้วก็จีบีเป็นน้องเล็กมากที่สุด ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ